ต้องมาแล้ว โปรตุเกส ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม อย่างน้อยขอสัก Messi บรูโน่เลวานก็ยังดีนะ ไอ้เหี้ย แล้วเป็นตัวเดียวด้วยนะที่มีแล้วครับผม แล้วเป็นตัวเดียวด้วยนะที่มีแล้วครับผมนะ ขอสิทธิ์มาก่อนแล้วกันครับ สิทธิ์มาก่อนแล้วกัน ไป โอ้พี่ตู้ครับพี่ตู้ พี่ตู้ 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 เอาคานเซโลหรือโอบักครับคุณต้องคานเซโลครับโอเค แดงมีพี่ตู้มาตัวหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับนะไป โปรตุเกส CM โอเคบูโน่ก็ยังดี โอเค โอเค ก็ยังดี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 บรูโน่ไฟแนนซ์ครับก็ยังดีก็ยังดีโอเค โอเคโอเคก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีเขาก็ยังดี โอเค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 ก็ยังดีบรูโน่ไฟแนนซ์ครับปิดตาไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครครับผมนะโอเคครับบรูโน่ไฟแนนซ์ครับก็ยังดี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 ครับลุ้นไส้ในได้อีกลุ้นไส้ในลุ้นพวกเดอะบอยได้ลุ้นพี่ตู้ได้ครับเดอะบอยได้พี่ตู้ได้ครับนะไส้ในเดอะบอยได้พี่ตู้ได้นะขออีกสักตัวแล้วกันขออีกสัก 3-4 แสนสักตัวบามบ้าก็ยังดีครับบามบ้าก็ยังดีครับบามบ้าก็ยังดีครับปิดตาไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินครับผม ชาวกันแต่ก็ยัง <laughs> มันไม่มีเสียงจะลั่นแล้วคุณศิริศักดิ์ โอเคโอเค1.8 ล้านนะโอเค1.8 ล้านแล้วก็มีชาวคันเซโลใช่ไหมแล้วก็มีโอปัก 2M แล้วเรา 2M ถือว่ายอดเยี่ยมครับถือว่ายอดเยี่ยมถือว่าดวง ไปโชคดีครับ สัตว์เอ้ย กาเซโลหรือโอบักครับตัวเลดนะ ปกติเตะมุมเดซี่มาเราใส่แรกพอเอาเตโอลงมันมาแทนทำไงครับให้เดซี่มาสอนแรกทำไม่ได้ครับแม่งปรับไม่ได้โคตรห่วยเลย2ที่2ครับ ดีนะเมื่อกี้เราไม่เลือกกาเซโลครับโอ้โห ขอสักตัวดิ ไปสุดท้ายต้องมาแล้วขอสักตัวดิ ขอสักตัวครับขอสักตัวครับนะเดอะบงเดอะบอยอะไรอย่างงี้ก็ยังดีครับบูโน่ครับผมนะ สักตัวสักตัว สักตัวนึง โอ้โห นานี่ไหม เอานานี่ไหมครับหรือว่าเอาแฮร์รี่เคนครับนานี่นะโอเคแสดงว่าได้ใช้นานี่ก็ยังดีครับ ขอโปรตุเกส ขอโปรตุเกสขอโปรตุเกส ขอโปรตุเกส please เกต เกต บัก เฮียแล้ว โอบักนี่มันเข้าแกร็บ worst case เลยครับ โอบักนี่คือเข้าแกร็บ worst case เลยอะ ถ้าไส้ในเป็น เดอะไฟกับกาเซโร่นี่คือแกร็บ worst case เลยครับ นี่ขอข้างในดีๆหน่อยนะของข้างในดีๆหน่อย เทโอกับบัมบ้าก็ยังดีครับเทโอกับบัมบ้าก็ยังดีนะ เทโอกับบัมบ้าก็ยังดีครับ ขอร้อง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  เทโอกับบัมบ้าก็ยังดีครับยังมีโอกาสได้บรูโน่อีกยังมีโอกาสได้อีกครับบรูโน่96มันยังมีโอกาสได้หลายตัวแต่ขอหน่อย หน่อยครับขอหน่อย คิมมิดคันเซโลครับ แอบเสียดายเหมือนกันนะคิมมิดคันเซโลครับแต่อย่างน้อยยังดี ยังมีคิมมิช โอ้ยแอบเสียดายเหมือนกันว่ะเสียดายเหมือนกันครับโอบัก150,000ใช่ไหม คิมมิช500,000แสนแล้วก็คาเซโลอีกแสนกว่าประมาณ700,000กว่าครับ700,000กว่า คือเสียดายอ่ะเสียดายครับแต่ก็นะ ก็อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ worst case ครับผมยังมีคิมมิด ยังมีคิมมิดครับก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดี โดเป้เมส บิดมาบิดมา จกชัวมาจกชัวมา ใบที่สองครับ โดเป้เมส โดเป้เมส สัตว์ ไอสัตว์ สุดท้าย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โอ้โห กูมีอันเทดอยู่แล้วทั้งคู่เลยครับเดอะบอยปะ96ปะ สัตว์เอ้ย แล้วมึงไม่ออก96ตัวอื่นวะจัดไป ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง please โปรตุเกสเอที
A few moments later.
ไอ้เหี้ยได้ไงวะ เฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยได้ไงวะ อย่ากดโกรธอย่ากดโกรธ ได้ไงวะ โอ้ my god โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย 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 โอ้ พง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดาวด้วยครับ ขอบคุณสำหรับดาวด้วยครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันดวงดีจังวะ ทำไมมันดวงดีจังวะ มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณ50ดวงด้วยครับจากคุณปุ๋ยคุงครับขอบคุณครับขอบคุณ50ดวงจากสุภโชคด้วยครับ มันเป็นไปได้ไงวะเหี้ยกูร้องไห้เลยอ่ะ ไอสัตว์ น้ำตากูไหลเลยอ่ะ กูแบบไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ไงวะไอ้เหี้ยกูร้องไห้เลยอ่ะไอ้สัตว์แต่แบบขอบคุณ25ดวงด้วยครับจากคุณศิริศักดิ์ครับขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะไอ้เหี้ยแต่ว่า ไอ้เหี้ยกู <laughs> น้ำตากูไหลเลย เฉยไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยกูเลย what the fuck man เทปเกนลงไปเทปก่อน ขอบคุณ30ดวงครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณสารโรจน์ด้วยครับผม ไอ้เหี้ยดวงโคตรดีเลยกูน้ำตาไหลเลยอ่ะ <laughs> ภาพดวงต้นภาคนี่ไงกูดูดดวงมึงมาเนี่ยแหละเทปเก้นครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ไงวะผมถามจริงเหรอ3ตัวเองนะเว้ย <laughs> น่าจะถึงนะคือมันเป็นไปได้ไงวะมัน3ตัวเองนะครับ มึงจะบ้าปะเนี่ย กูก็ดวงเอาตรงๆกู ก็ดวงดีไป <laughs> เอากูพูดตรงๆเหี้ย กูก็ดวงดีไปไอชิบหาย ถ้ามีกราฟิกโดคง คือกูก็ดวงดีไปไอ้เหี้ยเอาจริงดวงดี ดวงดีไป ดวงดีไปไอ้เหี้ย แพ็คนี้ไม่กากไม่กากตอนเป็น Team of the Week กับผมว่าแพ็คนี้มันกากอยู่แต่ว่าตอน Ultimate เนี่ยไม่กากแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะเฮ้ยผมดีใจมากเลยขอโทษด้วยนะครับถ้าแบบว่าไอ้เหี้ยกิริยาทำใครให้หมั่นไส้ขอโทษด้วยนะกูดีใจจริง กูดีใจจริง กูดีใจจริง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะกูเกิดมาตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่ามานะเว้ย ผมยังไม่เคยเปิดได้โด้ทองกับ Messi ทองในแพ็คเดียวกันเลยอะผมไม่เคยเลยด้วย ผมไม่เคยเลยด้วยที่จะเปิดได้โดทองกับ Messi ทอง แพ็คเดียวกันอะไอ้ที่คือมันดีใจจริงๆเว้ยขอโทษด้วยนะครับถ้าใครหมั่นไส้ขออภัยด้วยจริงๆคือแม่งดีใจจริงๆครับดีใจจริงๆ ดีใจจริงๆครับ ไม่มีใครหมั่นไส้น่าจะมีแหละแต่ว่าก็เอาเป็นว่าขอโทษไว้ก่อนไงจะได้ซอฟลงแต่ว่ากูดีใจจริงๆ กูไม่ดีด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับไอ้เหี้ยผมเอาตรงๆผมเล่นมาน่ะตั้งแต่ภาค17อ่ะผมยังไม่เคยได้โด้ทองกับ Messi ทองในแพ็คเดียวกันเลยเว้ยนึกออกปะแล้วแม่งมา Team of the Season ในสัตว์ ดีใจจะอยู่ได้ไงวะยังไงมันก็ต้องดีใจอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับที่ผมครับตุ่มโกรธไม่ต้องโกรธแล้วไม่ต้องโกรธแล้วไม่ต้องโกรธแล้วครับจะโกรธอะไรนักหนา <laughs> ซื้อดวงต่อกี่บาทครับเป็นผมก็อารมณ์นี้ จะอ้วก มีแต่อิจฉาตาลอย <laughs> week ที่แล้วได้นาบาสเอง week ที่แล้วจริงๆผมต้องได้เนมาร์แล้วด้วยเนมาร์แพงกว่านี้อีกครับ <coughs> เนมาร์แพงกว่านี้อีก อย่า quick sell เลยอย่า quick sell เลยครับอย่า quick sell เลยขอบคุณ20ดวงจากคุณปรนันท์เนี่ยขอบคุณดาวทุกดวงด้วยนะบางทีผมเมื่อกี้ผมไม่ทันได้เห็นนะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ <coughs> สรุปภาคนี้ดวงดีไหมไม่ดีครับแต่มาดีตอน Team of the Season เนี่ยมาดีตั้งแต่ตอนที่ได้ ยูเซบิโอ prime อ่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็ถือว่าโอเคเลยครับถือว่าโอเคได้ยูเซบิโอ prime เสร็จแล้วก็เปิดของวัน27บินลาลิก้าได้เดยองต่อใช่ไหมก็นี้ได้ตัวดีมาเรื่อยๆเลย <coughs> เจมสาว อย่าไปพูดถึงมันเขาเรียกว่า เสื่อผืนหมอนใบจะอัพตัวไหนยังไม่ได้คิดเลยครับ ดูราคาหน่อยครับโอเคมาเดี๋ยวดูราคาหน่อยแล้วกัน <coughs> รวมแล้วไม่เกินไม่ถึงครับไม่ถึง 10M Messi ประมาณ2ล้านกว่า Messi <coughs> ประมาณ2ล้าน5ครับ Messi ประมาณ2ล้าน5ครับแล้วก็ ส่วนโรนัลโดเนี่ย โรนัลโด5ล้าน5ล้าน7 5ล้าน5ล้าน8เมื่อกี้มี5ล้าน8 5ล้าน8กับ2ล้าน5เท่าไหร่อ่ะ58บวก25เป็น7 8 8M ประมาณ 8M ครับ 8M ครับ โดผมโดตัวเก่ามัน TY ครับตัวนี้ TS ครับผม <coughs> โดยใช้ตัวนี้แหละตัวนี้ First Own ครับแล้ว TY ขายไปเพราะตัวนี้มัน First Own ครับ ก็เก็บตัวนี้แหละเพราะตัวนี้มัน First Own ไง Messi เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนก็ได้ค่อยขาย ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้วกูไม่ห่วงตัวซิงขายราคาถูกเลยใช้ก่อนใช้ก่อน Messi ใช้ก่อนครับได้มาใช้ก่อนเอาวุธ20ดวงครับมีตังเหลือทำสารพัดมีตังเหลือไปทำ SBC โง่ๆแล้วเว้ย <laughs>
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม
ขอดูหน่อยดิ กูขอพรขนาดนั้นเลยเนี่ย จัดไปจัดไปครับจัดไปครับกอจัดไปจัดไปครับ ตื่นเต้นนะเนี่ยมันตื่นเต้นนะเนี่ยไอกอเนี่ย มึงโดนไฟช็อตเหรอ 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 กู นี่มึงโดนไฟช็อตเหรอเฮียโคตรฮาเลยโดนไฟช็อตเหรอวะ โดนไฟช็อตเอ้ยขอบคุณ50ดวงครับจากคุณเจี๊ยบครับผมครับผมครับมึงโดนไฟช็อตเหรอ ไม่เอา เอา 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 ไอ้เหี้ย เอา โดนไฟช็อตเหรอ ดีใจด้วยครับพี่ครับ โดนไฟช็อต เหี้ยไม่โคตรฮาเลย ในตอนได้ Messi ก็ได้อย่าง Messi ไหวไหมเนี่ยหนู กูโดนเด็กด่าแน่กูลงวิดีโอนี้ไปกูโดนด่าแน่กูโดนแน่